สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของอ่าการฝึกของเหล่าอ่า พวกโปรแกรมเมอร์ในเกม Point Blank นะครับผมพวกที่มีฝีมือในการเล่น Point Blank ค่อนข้างจะสูงนะครับผม ว่าในแต่ละวันเขาฝึกอะไรกันบ้างนะครับผม อย่างแรกก็คงต้องเป็นทักษะการยิงนะครับผมแล้วก็ทักษะในการหลบ ลูกกระสุนของศัตรูนะครับผมหรือว่าจะเป็นทักษะการยิงอักนะครับผม ยิงศัตรูในระยะไกลนะครับผมที่อยู่บนท้องฟ้านะ หรือจะเป็นการฝึกยิง sniper นะครับผมที่ปืนธรรมดาปืนกลธรรมดาไม่สามารถยิงได้ในระยะที่แบบไกลมากๆปืน snipe ก็เป็นปืนที่ สามารถยิงศัตรูได้แม่นยำนะครับผมในระยะที่ไกลนะครับผม หรือจะเป็นในด้านทักษะของการวิ่งบนที่ที่มีพื้นที่เล็กน้อยและอยู่บนที่พื้นที่สูงนะครับอันตรายก็เป็นทักษะหนึ่งอย่างเหมือนกันในการวิ่งนะครับผม หรือจะเป็นทักษะในการหลบเคมอนะครับผม วัตถุระเบิดที่มีความอันตรายสูงและมีความเกรียนที่สุดใน Point Blank เลยก็ว่าได้นะครับ สิ่งที่กล่าวมาตั้งแต่การฝึกทักษะแรกนะครับผมล้วนเป็นการฝึกของเหล่าโปรแกรมเมอร์นะครับผมที่เล่นเก่งด้วยฝีมือนะครับผมและเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมในการที่จะเอาชนะศัตรูนะครับผม และเป็นทักษะที่แบบว่าเทพมากนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงในความเป็นจริงของใน Point Blank นะครับทักษะเหล่านี้ก็มิสามารถที่จะ สู้กับลูกเกมได้นะครับผมเพราะว่ายังไงครับจะฝึกมายังไงคุณจะเติมไปกี่บาทกี่พันกี่หมื่นก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ครับผมโปรห้าสิบบาทครับผม ไม่ว่าจะเป็นโปร อาร์ พี จี โปรมีดโปรวิ่งทะลุโปรกระโดดหรือโปรอื่นๆอีกมากมายสับพลังเคนะครับผมที่ได้สรรหามาเยอะแยะมากมายนะครับผมคุณก็ต้องพ่ายแพ้ไปกับพวกโปรครับผม คลิปนี้ก็ทำขึ้นเพื่ออ่าตักเตือนนะครับผมแล้วก็เตือนใจน้องๆที่เล่นโปรแกรมช่วยเล่นนะครับผมก็เลิกเล่นดีกว่าน้องๆนะครับเล่นด้วยฝีมือดีกว่าฝึกเองดีกว่านะครับผมไม่พึ่งโปรแกรมไม่พึ่งเมาส์มาโครไม่พึ่งอะไรทั้งนั้นนะครับมันจะสนุกกว่านะครับเล่นเกมอย่างสนุกไม่มีใครด่าไม่มีใครว่านะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าถ้าอยากให้พี่ทำคลิปแบบแนวไหนคลิปอะไรยังไงบอกได้ใต้คลิปนะครับโอเคบายบาย